เหรอ โอ้พี่จูนโทรมาหาหนูหรือเปล่าลูกใครลูกโอ้โหพี่จูนไม่ได้โทรมาหาหนูเหรอลูกเหรอ
กินข้าวสวยกินกลางวันไหมล่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูรถกับข้าว
อะไรลูก จ้า ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องพี่จูนเอาของขวัญมาให้หนูอะเอาตุ๊กตามาด้วยรู้เปล่าเอาตุ๊กตาบาร์บี้อะเห็นไหมโอ้ ใครโอ้โห ไม่เอาลูกไม่เอาแม่โทรมาหาหนูยังลูกเมื่อเช้าเนี้ยอืม พี่จูนโทรมายังลูก
มันก็ลืม
พี่จูนโทรมายังลูกหืม ใครลูกหืม โอ้ อะไร ไอ้จ๊ะเอ๋
ไปดูถั่วงอกไว้เผื่อผัดก๋วยเตี๋ยว
ไอ้จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวเหรอโอ้เออมามาฉันลืมที่นะไอ้ว่าเท่าไหร่นะของไอ้พา
แปดสิบเดี๋ยวจะเจอมันไหม
เออ มันมันอยู่นะไอ้ขนาด
เออเดี๋ยวจะไปให้มัน
ถ้ามันมันอยู่ตรงบ้านนี้นั่นน่ะไปเรียกลงไปเรียกมันอีบ้านอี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 
มันจะ